สำหรับเดือนเมษายนนี้นะคะ โรงพยาบาลเราก็เตรียมรับการเยี่ยมสำรวจนะคะ Re-accredit จากสรพค่ะ 2P Safety Hospital นะคะ เป็นนกลไกของการพัฒนาคุณภาพและความปลอดภัยของโรงพยาบาล ที่บุคลากรจะต้องปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดคุณภาพและความปลอดภัยสำหรับผู้ที่มารับบริการในโรงพยาบาลทุกคนค่ะ สำหรับ 2P Safety ประกอบด้วย 2P นะคะ P ที่ 1 ค่ะ Patient Safety เป็นความปลอดภัยของผู้ป่วย P ที่ 2 เป็น Personnel Safety เป็นความปลอดภัยของบุคลากรทางการแพทย์ ความเสี่ยงและความปลอดภัยสามารถเกิดขึ้นอยู่ได้ในทุกกระบวนการรักษาพยาบาล ดังนั้นถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็จะมีความปลอดภัย Med NU proud to be your pride.